สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัดและบุคลากรทางการศึกษานครราชสีมาที่มาของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เดิมสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อยู่ในความรับผิดชอบของกองความมั่นคงแห่งสังคมกรมประชาสงเคราะห์กระทรวงมหาดไทยต่อจากนั้นได้โอนไปสังกัดกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้มีพระราชกฤษฎีกาแก้ไขพระราชบัญญัติเพื่อให้สอดคล้องกับการโอนอำนาจหน้าที่ส่วนราชการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมมาตราที่ สิบห้า แก้ไขกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อยู่ในความรับผิดชอบของกลุ่มเสริมสร้างหลักประกันความมั่นคงของครอบครัวกองส่งเสริมสถาบันครอบครัวกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โอนงานให้ท้องที่รับผิดชอบเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัดและบุคลากรทางการศึกษานครราชสีมามีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ตกลงเข้าร่วมกันซึ่งแก่ความตายด้วยเงินสงเคราะห์โดยมิได้ประสงค์จะหากำไรมาแบ่งปันกันซึ่งการตายนี้รวมถึงการสาบสูญตามคำสั่งศาลสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัดและบุคลากรทางการศึกษานครราชสีมาจัดตั้งขึ้นตามนโยบายของกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัดและบุคลากรทางการศึกษานครราชสีมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสวัสดิการแก่สมาชิกอีกด้านหนึ่งซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระหนี้สินแก่ทายาทและร่วมค้ำประกันเมื่อสมาชิกต้องเสียชีวิตในขณะที่ยังมีหนี้สินอยู่กับสหกรณ์ได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ เลขที่ นม ห้าสองสามเจ็ดหนึ่งทับสาม โดยมีผู้ก่อการจัดตั้งทั้งหมด สิบสอง คนดังนี้ คณะกรรมการการดำเนินการสมาคมชุดปัจจุบัน คือคณะกรรมการการดำเนินการชุดที่สี่ โดยมี
นายประมวล ทั่งกลาง
ดำรงตำแหน่งนายกสมาคม นายอุทิศ โพแหล่ง อุปนายกสมาคมคนที่หนึ่ง นายชำนาญ กุลงูเหลือม อุปนายกสมาคมคนที่สอง นายสมชายเชิญกลาง กรรมการและเหรัญญิก นายวุฒินันท์ วรรณมาศ กรรมการและนายทะเบียน นายบัญชา มุ่งอิงกลาง กรรมการ นายสุรทินโตหมื่นวัย กรรมการ นายบุญนำพลเสน กรรมการ นายพิทักษ์ชมพูมิ่ง กรรมการ จ่าสิบเอกสมนึกกล้าหาญ กรรมการ นายบรรจบบุตรศรี กรรมการ นายวุฒิพลพลเดชา กรรมการ นายถวิลเดือนกระจ่าง กรรมการ และนายพรชัยวัชระวิสิทธิ์ กรรมการและเลขานุการ การบริหารภายในสำนักงาน มีพนักงานทั้งสิ้น สี่ คน ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิก ทั้งหมดณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสาม คน หากสมาชิกเสียชีวิต ทายาทผู้รับเงินสงเคราะห์จะได้รับเงินสงเคราะห์ศพประมาณ สามแสนแปดหมื่น บาท และหากทายาทผู้รับเงินสงเคราะห์ประสงค์จะรับเงินค่าจัดการศพงวดแรก สมาคมจะจ่ายค่าจัดการศพงวดแรกให้กับทายาทเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท หลักประกันไม่เพียงพอ ชสนมช่วยแบ่งเบา